และในคลิปวิดีโอนี้ครับเรามาอยู่ใน map All Star Tower Defense X นะครับ map นี้ผมไปเล่นมาแล้วนอกรอบนะครับ จะสังเกตได้ว่ากูเวลสิบนะฮะ แล้วก็มี gem ทั้งหมด สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนไปเลยเนี่ยก็คือตัวละครนี่กูไปได้ ห้า ดาวมาแล้วครับ จากการสุ่มเมื่อสดๆร้อนๆนี้เลยนะครับ แล้วก็พวกตัว สี่ ดาวก็ไปหามาเหมือนกันนะครับ ก็ไปหาอิจิโกะมาแล้วก็โบลี่ครับ แล้วก็ซาสึเกะก็ ห้า ดาวตัวนี้อาจจะสงสัยนะครับ ไปได้มาได้ยังไงก็ ก็สุ่มนะครับ กูมีภาพ footage ในการสุ่มนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดู โอเค และในตู้วายตอนนี้ครับ สิ่งที่ผมรอมานานมากๆครับ มันก็ได้มาให้ผมสุ่มแล้วก็คือตัวนี้ที่เขาบอกว่ามันดีมากๆ เป็นตัว meta ของ All Star ตอนนี้เลยนะครับ ผมมี gem ดู สี่พัน นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสุ่มได้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันเลย สิบอันแรกครับ สามดาวล้วน แดงอีกแล้ว โอ้ โอ้ มาแล้วครับ หาได้ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย นี่มาแล้วครับ นี่เป็นไง แม่งหาได้อย่างง่ายอ่ะ โอเคประมาณนั้นแหละนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูใน summon นะครับ มันยังมีอยู่เลยนะฮะ ตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัว meta นะครับห้าดาวนะครับ โอเค แล้วตัวนี้เขาก็บอกมาเหมือนกันว่ามันสามารถ อีโว ได้ นี่กดตรงนี้ นี่ครับ ของที่ใช้ในการ อีโว มันใช้ห้าอะไรมั่งกูก็ไม่รู้นะครับ โอเค ถือว่าลืมๆไปแล้วกัน เพราะเราจะยังไม่ อีโว เพราะของ อีโว แม่งหาอย่างยากเลยเฮียก่อนอื่นก่อนใด item นี้กูไปฟาร์มมาไม่ใช่ไปฟาร์มกูไปใส่โค้ดมาครับ แล้วก็ได้มา โอ้โห เยอะชิบหายเลย ออฟอะไรวะเนี่ย ใช่ออฟไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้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 คืออะไรครับ คืออะไรเนี่ย What the hell ให้กูทำอะไรเนี่ย ฮะ เดี๋ยวตอนกูรู้กูค่อยมาไอ้นั่นละกันศึกษาอีกที เราจะมา trade reroll ก่อนนะครับ เพิ่มเจ็ด damage อืม แทง เฮ้ย ว้าว โอ้ ศูนย์จุดแปด ครับ ตบมือเร็ว ตบมือเร็ว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ออกมาแล้ว สวยงามมาก ไม่น่าเชื่อว่ากูจะดวงดีขนาดนี้ เอ่อ ต่อไปทำออฟให้ตัวอื่นดีกว่า อิจิโกะ ทำออฟให้เขาหน่อย ออฟอะไรวะเนี่ย กูดูแป๊บ โอ้ อืม ดีไหมวะ ดีไหมเนี่ย เพิ่มสิบห้าระยะ แล้วก็ เอ่อ ไม่เอาดีกว่า โอเค เอาอันนี้แหละ ไอ้เหี้ยไม่น่าเลยกู เฮ้ย ต้องไปเอาเอาโบลี่กูดีกว่า เฮ้ย อะไร ออฟอะไรวะเนี่ย ดูแวบ ศูนย์จุดเจ็ด ไอ้เหี้ย ยังสุดเลย กูนี่แม่งดวงดีจริงๆ ไม่กูเอาไอ้เหี้ยนี่ดีกว่า กูเกลือครับ โอเค เราไม่ เราจะไม่สุ่มนายละ เรามานี้ดีกว่า อันนี้คืออะไรวะ อืม มีคนมาสุ่มเพียบเลย อ๋อ stat ธรรมดา เบลอเบลอเบลอช่วงเวลานี้ทุกคนน่าจะรอคอยนะครับ คือการไปลง story นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวกูลงให้ทุกคนดูกันเลย story ผมเคลียร์ไปแล้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี้กูยังไม่ได้ลงเลยสักอัน แล้วก็มันสามารถข้ามด่านไปลงได้ด้วยนะครับ โอเค ลืมเถอะ เรามาลงอันนี้ดีกว่าทุกคน อืม สตาร์ทเลย นี่เรามาอยู่กันในด่านแล้ว ว้าว น่า epic สุดๆไปเลย คูณสอง ข้ามด้วย เขาบอกว่าอีจิโก้เนี่ยเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากๆครับ โอ้โห เปิดมาตัววิ่งไวก็มาเลย อืม แล้วกูวางอิจิโกะเลยเฮ้ยอิจิโกะมึงทำอะไรมึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย วางตรงนี้ดีกว่าตัวห้าดาวที่เราเพิ่งได้บวกกับออฟสุดหล่อเท นี่โหไม่ตีวะตีเจ็ดวิอ่ะโอ้โห อืมตีแบบสุดหล่อเทวางมันไว้ตรงนี้แหละหวังว่ามึงจะไม่ทำให้กูผิดหวังนะ วับอิจิโกะก่อนเอาตัววางไว้ตรงนี้ดีกว่า ตัวเนี้ยตัวดีกูรับรับประกันโดยกูเองเนี่ยชิวๆเลยเนี่ยโคตรชิวเมื่อมีนายนายนี่ตัวแบกเราจริงๆเลยเว้ย ไม่เหมือนกับหมอนี่หรอกอ่ะอัพมึงไปด้วยก็ได้โอ้ดูเหมือนจะง่ายขึ้นแล้วนะครับ นี่เป็นไงหูดาวไม่แรงเหมือนกันนะเนี่ยโคตรแรงเลยมึงก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่เล่นแน่มึงเนี่ยแต่อัพแพงมาหน่อยชิวๆเนี่ยอ้าวขั้นต่อไปล็อกอะไรวะเนี่ยคุณต้อง อีโวก่อนถึงจะอัพได้โอ้ my god กูยังไม่ได้ อีโวเออ bye bye นะกูจะไม่อัพมึงตลอดการอ้าวเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวกูวางมึงเสริมแล้วกันเพื่อไอ้พวกนี้มันไม่ไหวกันถึงแม้ว่ามึงจะตีช้าไปนิดกับค่าอัพที่แพงไปหน่อยอย่างชิวอ่ะบอสก็มาเหอะวะอืมวางได้กี่ตัววางได้สามตัว โอ้เฮียบอสมาแล้วบอสมาแล้วบอส is coming อืมฮะ เดี๋ยวนะ มึงตายห้าไวจังวะกลับล็อบบี้ก่อนดีกว่านี่แล้วเรามาแล้วมี challenge ด้วยเหรอวะเชี่ยอีโวเป็นซูเปอร์โกคูได้ด้วยว่ะไหนดูหน่อยสีตู้รียัง ยังไม่รีเลยยังเป็นตู้เหมือนเดิมแต่อันนี้กำลังจะรีแล้วกูรอให้มันรีดีกว่าไหนดูซิ summon มีตัวอะไรมั่งโอ้เออร์วินเฮ้ยเขาบอกว่าตัวนี้ดีเนี่ยตัวนี้หาเงินได้โอเคงั้นเราสุ่มเลยอืมอืมโอ้ได้มาแล้ว อืมสองรอบเลย เดี๋ยวเราลงไปลง story ต่อเลยละกันนี่กูลงแบบ hard เลยสัตว์อืมกูสตาร์ทเลยเดี๋ยวมึงตีลาดนะเว้ยมึงคอยตีบอสนะเว้ยโอ้เฮียละเฮียละเฮียละ ไม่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 ลาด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  โดยด่วนโดยด่วนจัดจัดการบอสจัดการบอสเร็ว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 เข้าเร็วเข้า จัดการบอสเด็กอีกทีอีกที ตีเออ เออเออเฮ้ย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 เดี๋ยวกูให้ตัวนี้กูจัดการเก็บเลย เนี่ยเรียบร้อย ตายแล้วชิวชิวเว้ยกูแม่งอย่างชิวเลยโอ้ easy แล้วล่ะเน็กเลย หล่อเท่เกินกูวางตรงนี้เลยไออีจิโก้ทำอะไรสักอย่างสิเฮ้ยอย่างชิวอะ ชิวอะไรได้ขนาดนี้วะบอสก็มาเหอะเราไม่ได้กลัวอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหลุดเหรอวะน่ะ อีจิโก้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอีจิโก้ไออีจิโก้เวนตีสักหน่อยดิกูต้องวางตรงนี้อีกอืม ลืมวางไว้อีกแม่งกูแพ้เลย แม่งแบบนี้แหละแล้วกูชิวละโอ้เฮียโอ้เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วทุกคนเฮียแล้วตีบอสตีบอสตีบอสลาสลาสลาส ลาสก่อนลาสก่อนลาสก่อนสุดท้ายก็ต้องให้มึงมาเก็บอีกรอบ อืมฉันเชื่อในฝีมือนายเว้ย มึงไหวอยู่ละ อืมเรียบร้อย โคตรชิลเรียบร้อยชิวๆเว้ยไม่มีอะไรยากกว่านี้ละเดี๋ยวกลับล็อบบี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาตัวเงินมาก่อนไหนดูซิตู้รีหรือยังยังไม่รีอีกเหรอเดี๋ยวลง story ต่อเลยนะเป็นไงหล่อเท่เกินหล่อเท่เกินโหมดหาด้วยสัตว์แม่งกูเทพละกูกูเทพพออ้าวกูลืมเอาตัวเงินมาใส่อีกโอ้โห กูมาแล้ว โอ้โหตัวแอร์มาแล้วเหรอลืมดูเลยกู วางเจ้าโมนี่ไว้แล้วกัน โอ้แล้วตัวแอร์มีเพียบเลยเฮียเฮียเฮียจะหลุดเหรอวะ powerful สองสัตว์กูลืมดูอีกแล้วลงตัวพี่ดิกูเฮียแบบมากๆชิบหายแล้ว มัฟนี้ก่อนกูแม่งเล่นอย่างมั่วเลยเนี่ยแค่นี้ก็ easy แล้วไม่มีอะไรยุ่งยากชิวๆเว้ย โคตรชิลมันชิลอะไรได้ขนาดนี้ อ้าวบอสมาแล้ว ขายมันทิ้งก่อน พวกนี้นายแม่งไร้ค่าแล้วเว้ย อืม เอามาอัพเจ้าหมอนี่ เดี๋ยวอัพอีกที โอ้ แล้วกูไม่มีตังค์เนี่ยบอสยังไม่ทันมาแม่ง เนี่ยชิวๆแล้วเนี่ย ดูดิ ไอ้เหี้ยนี่ตีอย่างแรงอะ ตีเก้าพันอะโอ้แล้วบอสตายแล้วโอ้อย่างน่าสงสาร เนี่ยชิว สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อยากให้ลงเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ แต่ไม่น่ามีหรอก